เราจะไม่ทุกข์เพราะความเปรียบเทียบได้เช่นไรบ้าง คำตอบคำแนะนำ เราก็ต้องเท่าทันความคิดที่ผุดนึกคิดขึ้นมา ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี รู้ทันว่าเกิดแล้วหนึ่ง ก็รู้ลักษณะที่แท้จริงของมันด้วย คือตัวความคิดมันเองเกิดแล้วก็ดับไป เสื่อมไปเหมือนกัน เราไม่ให้ค่ามัน ดูมันเป็นแค่อาการของจิต เมื่อจิตผู้รู้เป็นผู้รู้จริงๆ ไม่หยิบจับความคิด ไม่ว่าจะดีหรือร้าย มายึดเอาไว้ ต่อไปความคิดร้าย มันก็จะยางอายต่ออำนาจของสติ มันผุดมานิดสติมาปุ๊บ มันก็ดับแล้ว นี่แหละการฝึกยิ่งฝึกอารมณ์ลบๆต่างๆ มันก็จะไม่ค่อยมากวนเราเอง ถ้าฝึกแล้วยังไม่ได้ผลเท่าไหร่ ก็แปลว่าเหตุแห่งอารมณ์ลบของเรามันเยอะ การปฏิบัติของเรายังไม่ทรงคุณภาพเท่าไหร่ สติขาดความแยบคาย หรือไม่ก็ติดเพ่งเกินไป ก็ต้องคอยเข้าหาครูบาอาจารย์ ให้ท่านช่วยปรับอินทรีย์ให้เรา ปรับการปฏิบัติให้เรา จึงจะก้าวหน้า และมีคุณภาพต่อการจัดการอารมณ์ต่างๆที่ไม่ดีที่เป็นอนุสัยกิเลสของเราได้
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ